จะพาคุณไปเจาะลึกถึงภัยคุกคามข้ามชาติที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยตรง นั่นก็คือกรณีของ เค เค Park ถอดรหัสภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์ที่ร้อนแรงที่สุดไปพร้อมๆกันในดีโค้ดถอดประเด็น คนส่วนใหญ่อาจจะมองว่านี่คือแหล่งรวมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ธรรมดาธรรมดา แต่แท้จริงแล้วที่นี่คือศูนย์กลางการผลิตอาชญากรรมทางไซเบอร์แห่งใหม่ของโลก มันคือการรวมร่างอันโหดร้ายของเทคโนโลยีฉ้อโกงชั้นสูงเข้ากับการค้ามนุษย์ หรือที่เรียกว่าทาสไซเบอร์ ภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คือพนักงานจำนวนนับหมื่นที่ถูกบังคับให้ทำงานหลอกเงินเหยื่อทั่วโลกนั้น แท้จริงแล้วคือเหยื่อการค้ามนุษย์ที่ถูกกักขังและบังคับให้กระทำความผิดภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดร้าย นี่ไม่ใช่แค่แก๊ง แต่เป็นอาชญากรรมที่มีขนาดมหึมา และสร้างความเสียหายทางการเงินมูลค่าหลายล้านยูโรทั่วโลก การทำความเข้าใจ เค เค Park จึงต้องมองว่านี่คือศูนย์กลางการผลิตอาชญากรรมที่ตั้งอยู่บนฐานของการทารุณกรรมมนุษย์ คำถามสำคัญคือทำไมต้องเป็นที่นี่ เค เค Park ตั้งอยู่ที่บ้านเองจีเมียง เมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของบ้านเราเป๊ะๆนะคะ การเลือกทำเลนี้คือกลยุทธ์ มันตั้งอยู่ในพื้นที่หลวมๆที่มีการควบคุมแบ่งแยกกันระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับกองกำลังท้องถิ่น นี่คือช่องว่างทางการปกครองที่กลุ่มจีนสีเทาโดยเฉพาะผู้นำระดับ Triad Boss ใช้เงินซื้อการคุ้มครอง และสิ่งที่เรียกว่าเกราะกำบังทางอาชญากรรม เพื่ออำพรางกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเอาไว้ มีการคาดการณ์ว่ามีแรงงานถูกบังคับทำงานในพื้นที่ใกล้เคียงรวมกันถึงกว่า สองหมื่น คน ซึ่งมาจากกว่า ยี่สิบ สัญชาติ นี่คือขนาดของการแสวงหาประโยชน์จากมนุษย์ในระดับอุตสาหกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความไม่มั่นคงทางการเมืองของเมียนมาได้กลายเป็นสินทรัพย์ทางธุรกิจหลักที่อาชญากรใช้เป็นการป้องกันความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อกระจายความเสี่ยงและหลีกเลี่ยงการกวาดล้างจากอำนาจเดียว อาชญากรรมที่นี่ถูกบริหารแบบองค์กรธุรกิจที่มีลำดับชั้นเข้มงวดที่เรียกว่าโรงงานฉ้อโกง รูปแบบที่ทำเงินสูงสุดคือ Pig Butchering Scam หรือขุนหมูแล้วเชือด และเพื่อให้การปฏิบัติการต่อเนื่องได้ องค์กรอาชญากรรมจึงลงทุนสูงเพื่อให้มีอำนาจอธิปไตยทางดิจิทัล การยึดสถานีรับสัญญาณดาวเทียม Starlink สามสิบ เครื่องในการกวาดล้าง ก็ยืนยันว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ไม่ถูกเซ็นเซอร์และเชื่อถือได้ เป็นสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้สำหรับองค์กรเหล่านี้ ในการเลี่ยงการสอดส่องของรัฐบาลท้องถิ่นแรงงานเหล่านี้มาจากกว่า ยี่สิบ สัญชาติ ที่ถูกล่อลวงด้วยการโฆษณางานที่ให้ผลตอบแทนสูง เช่นงาน ไอ ที และการตลาดดิจิทัล แต่เมื่อไปถึงพวกเขาจะถูกกักขัง ตัดขาด และถูกบังคับให้ทำยอดในการหลอกลวงผู้อื่นภายใต้แรงกดดันมหาศาล สภาพความเป็นอยู่ใน เค เค พาร์ค ถูกจัดให้เป็นรูปแบบการเป็นทาสไซเบอร์ที่รุนแรง หากทำไม่ได้ตามเป้า พวกเขาจะเผชิญกับการลงโทษทางร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง วิกฤตนี้ส่งผลโดยตรงต่อไทย เมื่อการกวาดล้างครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้มีผู้หลบหนีข้ามเข้ามายังแม่สอดถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนในคราวเดียว สร้างภาระหนักให้กับกองกำลังนเรศวรและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองในการคัดกรองเพื่อแยกเหยื่อการค้ามนุษย์ออกจากผู้ที่ถูกดำเนินคดีอาญาการที่แสวงหาประโยชน์จากมนุษย์ในระดับนี้ยังคงอยู่ได้ ส่วนหนึ่งมาจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจทั่วโลก อัตราการว่างงานสูง และช่องว่างความรู้ด้านดิจิทัล ที่ทำให้คนจำนวนมากตกอยู่ในภาวะที่อ่อนแอ และยอมเสี่ยงต่อข้อเสนองานที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง ความสิ้นหวังทางเศรษฐกิจจึงเป็นวาระความมั่นคงที่สำคัญ เพราะมันคือการป้อนแรงงานเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานของทาสไซเบอร์นี้อยู่เสมอเงินที่ได้จากการฉ้อโกงส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของสกุลเงินดิจิทัลที่ต้องผ่านกระบวนการแปลงสภาพให้เป็นเงินที่สามารถใช้จ่ายได้ในระบบเศรษฐกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยอาศัยเครือข่ายขนาดใหญ่ของบัญชีม้าซิมม้าของประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างทรัพย์สินดิจิทัลที่ติดตามได้ง่ายกับเงินบาทหรือสินทรัพย์อื่นระบบการฟอกเงินของกลุ่มจีนสีเทาอาศัยความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการในประเทศไทย โดยใช้คนไทยเป็นนอมินีเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือจัดตั้งบริษัทบังหน้า นี่คือกลไกหลักในการฟอกเงินและสร้างความชอบธรรมทางธุรกิจ เรามาดูกันที่ข้อมูลนี้กันค่ะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่ศูนย์ฉ้อโกงอย่าง เค เค พาร์ค มีการดำเนินการเต็มรูปแบบจำนวนการตรวจสอบคดีนอมินีพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คดี โดย แปดสิบเก้า คดีเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเงินที่ถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วจากอาชญากรรมไซเบอร์ในเมียนมา ถูกนำมาฟอกผ่านตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยอย่างเป็นระบบในปริมาณที่สูงมาก จนเกิดปรากฏการณ์สะสมสินทรัพย์ครั้งใหญ่ในไทย ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความสมบูรณ์ของระบบเศรษฐกิจของเรา การบุกทลาย เค เค พาร์ค ไม่ได้หมายความว่าอาชญากรรมจะจบลง องค์กรเหล่านี้จะมีการปรับตัวและย้ายฐานไปอย่างพื้นที่ที่ไกลกว่าเดิม หรือประเทศที่มีกฎระเบียบที่อ่อนแอกว่า ดังนั้นทางออกต้องเป็นไปอย่างครอบคลุมใน สาม เสาหลัก เสาหลักแรก การบังคับใช้กฎหมายและการควบคุมทางการเงิน ศูนย์ เอ โอ ซี หรือศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ของไทย ต้องรักษาประสิทธิภาพในการอายัดบัญชีม้าให้ได้ภายใน สิบห้า นาที และขยายขีดความสามารถนี้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับดำเนินคดีอย่างจริงจังต่อกลุ่มทุนจีนสีเทาและนอมินี การทำลายทางออกทางการเงินในประเทศไทยเป็นกุญแจสำคัญ เสาหลักที่สองก็คือความร่วมมือระดับภูมิภาคจำเป็นที่จะต้องมีการเสริมสร้างความร่วมมือแบบไตรภาคี ไทย จีน เมียนมา เพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์และใช้กลไกของ ที บี ซี เพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบและป้องกันผลกระทบข้ามพรมแดน ที่เกิดจากการปฏิบัติการปราบปรามที่ไม่ได้รับการประสานงานจากเมียนมา และเสาหลักสุดท้ายคือการแก้ไขปัญหาโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจ ในระยะยาวการลงทุนในการสร้างงานที่มั่นคงและถูกกฎหมาย รวมถึงการรณรงค์ให้ความรู้ด้านดิจิทัลอย่างครอบคลุม คือการป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลดจำนวนคนที่อ่อนแอ ต่อการแสวงหาประโยชน์ทางองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ภัยคุกคามนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดค่ะ เพราะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายแดน แต่เข้ามาฟอกตัวอยู่ในระบบเศรษฐกิจของเรา